จะไม่เคยรู้เลยสักนิดว่าเธอน่ะถูกคิดถึง เธอไม่เคย
นี่ถ้าไม่ติดว่าผมต้องไปทำงานนะป้าผมอยากจะฝากท้องกับป้าสักมื้อหนึ่ง
อืม
พี่เข้มพี่เข้มพี่เข้มจ๋า
เออ
พี่เข้มวันนี้เนี่ยอยู่ทานข้าวกับฉันก่อนนะฉันเนี่ยจะทำแกงขี้เหล็กไข่ยัดไส้แล้วก็น้ำพริกลงเรือ
ฮะ โอ้โห คือพี่ต้องไปทำงานนะจ๊ะ
งานเนี่ยทำเมื่อไหร่ก็ได้นะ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  อ๋อ นี่ใครอะเนี่ย
หลานข้าเว้ย
หลานป้า
เออ
ก็ห้ามยุ่งกับพี่เข้มของฉัน
เออนี่ทำไมพูดอย่างนั้นนะจ๊ะพี่ยังไม่ได้เป็นของใครเลยนะเออ หมอครับป้าเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับ
อ่ะพี่เข้มพี่เข้ม
หมอกับคุณเข้มไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ
ตอแหล
อ้าวอีนี่ผีเจาะปากมาพูดจริงๆเลยขอโทษหลานข้าเดี๋ยวนี้ ขอโทษ เอ้า
เฮ้ย
อ้าวอีนี่นี่ อย่าไปถือสามันนะลูกนะ อีนี่มันเป็นโรคประสาทอ่ะ
ผู้หญิงคนนี้อยู่บ้านป้าตับเต่าด้วยเหรอคะ
อืมชื่อจิตตามันเป็นลูกสาวของนางจันน่ะป้าเวทนามันก็เลยเลี้ยงมันทั้งแม่ทั้งลูก
นี่พวกเรา ข้าว่านะพอเข้มอ่ะถ้าจะชอบล้านสาวป้าตับเต่าจริงๆด้วยนะเว้ย แถมท่อไปรับมาจากกรุงเทพเลยนะเว้ย จริงเว้ยจริงป่ะ โอ้ย เอากินต่อกินต่อ เออใช่ ได้เราบุญน้อย ก็รอดได้แค่นี้แหละวะ วะ เฮ้ยจริงเหรอวะ
เมื่อไรผักจะเออนางมาละ
ผักจ้ะ
ขอบใจจ้ะ ขี้จิ้งจก
อะไรนะ แกล้งหลานข้าเหรอ ฮะ เปล่านะป้า ไม่ต้องเปล่าเลย ขี้จิ้งจกเหรอ
ตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะ กินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย
ยาโรคซึมเศร้า นี่ถ้าทานยามานานๆแล้วยังไม่หายเนี่ยต้องเปลี่ยนยานะคะ น้าจัน น้าจันพาจิตตาไปที่โรงพยาบาลในเมืองเถอะค่ะที่นั่นนะมีแผนกจิตเวชรักษาผู้ป่วยทางจิตโดยเฉพาะ
โอ้ย
นะคะ
ไม่ไหวหรอกไกลอ่ะ ให้หาหมอที่โรงพยาบาลตำบลเหมือนเดิมมาดีแล้วล่ะ
อืมจะไปดีอะไรล่ะเดี๋ยวไว้ข้าพาไปเองข้าอยากให้มันหาย แม่จิตตานะมันชอบร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดตั้งแต่เด็กแล้วอย่างกับคนบ้า เนี่ยนะ ถ้าข้าไม่เวทนานะข้าเฉดหัวมันออกจากบ้านแล้วนะไม่อย่างเหรอมาแกล้งหลานข้า
เราต้องเห็นใจจิตตาค่ะป้า จิตตาเขาป่วย ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ยังไงถ้าอาการกำเริบนะจันเรียกหมอนะคะ
จ้ะ ขอบใจหมอมากนะจ๊ะ แล้วก็ขอโทษแทนจิตตามันด้วย
ค่ะ
ไปเถอะลูกไป
ค่ะ
นะลูก ป่า
ค่ะ
ถ้าพวกไอ้สนองมันดอดเข้ามาทำร้ายลูกนะ ตีด้วยนี่เลย
นี่คุณป้าพูดจริงหรือพูดเล่นคะ เจ้าสนองเนี่ยไม่ใช่ชอช้างนะคะชอชิงตีดังชอช้างได้วิ่งหนี
<laughs> ก็ลองตีก่อนสิลูก อืมเบาไป
กลัวคนในบ้านตื่นนะคะ
อ่ะนั่นแหละที่ป้าต้องการป้าอยากให้มันตื่นเพราะป้ากำชับมันไว้ว่าถ้าพวกไอ้สนองมันมาให้ฟังเสียงสัญญาณชิงเขาจะได้มาช่วยหนูทัน ตีเลยตีให้ดังๆลูก ดังอีก ดังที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 เอออย่างนั้นละลูกเอ้ยเออ ไม่ใช่ข้าเอง
อ้าว
เออดีแล้วที่พวกเองตื่นกันมาวันหลังได้ยินเสียงแบบนี้ต้องรีบวิ่งมาแบบนี้อีกนะ
จ้า
เออขอบใจมากไปนอนเถอะปะ
ไปไปพวกเรากลับไปนอนได้แล้ว ตกใจหมดเลยจ้า
เก่งมาก ไม่ต้องกลัวนะ อยู่บ้านป้ารับรองปลอดภัย
ค่ะ
นอนซะลูก
ค่ะ
มาปิดประตูก่อน
ลุงทองดีป้าชวีพอง รักแท้ในอุปสรรคเยอะจริงๆเลยนะ ฉันเฝ้าฝันแต่เด็กๆว่าอยากจะแต่งงานกับน้องป่าน แต่อยู่ๆน้องป่านก็ตั้งปณิธานขึ้นมา ว่าจะไม่แต่งงานเด็ดขาด
หมอไม่เชื่อเรื่องการแต่งงานค่ะ สำหรับหมอการแต่งงานคือจุดสิ้นสุดของความรักค่ะ ชีวิตนี้หมอจะไม่รักใคร หมอจะไม่แต่งงาน
ลุงป้า ลุงกับป้าต้องเป็นพยานให้ฉันนะ ไอ้เข้มคนนี้จะไม่มีวันท้อ จะต้องเปลี่ยนใจน้องป่านให้ได้ แล้วก็พาน้องป่าน มาอยู่บ้านหลังนี้ในฐานะ หลานสะใภ้ของลุงทองดีกับป้าชวีพองให้ได้เฮ้ย อะไรนะ เห็นด้วยเหรอ ลุงกับป้าเห็นด้วยเหรอ ได้งั้นปาร์ตี้เลยดีกว่าปาร์ตี้เลยดีกว่า เฮ้ย อ้ำอ้ำอ้ำ น้องป่านพี่ เลี้ยงใหญ่เดี๋ยวเลี้ยงใหญ่เดี๋ยวเลี้ยงใหญ่
ตื่นมาก็ร้องเลยนะ เป็นภาระให้ฉันตั้งแต่เล็กจนโต รู้อย่างนี้นะเอาขี้เถ้ายัดปากแกตั้งแต่เกิดแล้ว เงียบ เงียบ เงียบไหม จะให้นางหมอมันได้ยินใช่ไหม แกจะเงียบไหมไม่เงียบฟาดตายเลย หยุดเลยนะ หยุด หยุด เดี๋ยวนะ วอนนะ อืม อย่างปาริชาติ มีลูกเป็นถึงหมอดูสารรูปแกสิ ยังกับคนบ้า